มาอีกท่านหนึ่งครับ ชื่อเรื่องน่าสนใจนะครับ แล้วก็คนรุ่นใหม่อาจจะไม่เคยรู้มาก่อนว่าการผลิตผ้านั้นผ้าทอมือนะครับ เป็นอย่างไรนะครับสำหรับท่านที่จะมาบรรยายพิเศษในท่านที่ 3 นี้นะครับ ปัจจุบันท่านรับราชการเป็นผู้อำนวยการ การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอขานุวรลักษบุรีจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ท่านจะมาบรรยายพิเศษเรื่องการผลิตผ้าทอมือกล้วยไข่ชากังลาวนะครับขอเรียนเชิญคุณพันธิภาประวาสุขครับเรียนเชิญครับ
ท่านพิธีกรท่านสมาชิก ผู้เข้า อบรมนะคะแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านค่ะดิฉันพันธิภาประวาสุขมาจากกศน.อำเภอขาณุวรลักษบุรีเป็นผู้บริหารสถานศึกษาแห่งนี้ค่ะซึ่งได้มาดำรงตำแหน่งที่นี่ ใกล้เกือบ2 ปีแล้วนะคะ ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษาแห่งนี้ก็เป็นรองผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาอุบลราชธานีนะคะและในคราวเดียวกันก็ได้รับการแต่งตั้ง คัดเลือกเป็น ปฏิบัติหน้าที่ณอุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้านวากรประจวบคีรีขันธ์ที่นั่นด้วยนะคะซึ่งระยะเวลาในการปฏิบัติงานการเป็นผู้บริหารสถานศึกษานี้ รวมระยะเวลาจากรองผู้อำนวยการสถานศึกษาจนเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษานี้3 ปีค่ะ วันนี้นะคะดิฉัน ทั้งหมดนะคะซึ่งเป็นการปฏิบัติงานใน สังกัดกศน.ทั้งสิ้นซึ่งการจัดการศึกษาของกศน.ของศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยนะคะเป็นการจัดการศึกษาอยู่3ประเภทนะคะหลักๆก็คือจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับประถมม.ต้นม.ปลายที่ทุกท่านได้ รู้จักนะคะแล้วก็เป็นการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพนะคะให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมายที่อยู่ในพื้นที่นะคะซึ่งทางกศน.นะคะก็ได้ จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพซึ่งเป็นนวัตกรรมเด่นที่เกิดขึ้นในปัจจุบันในขณะนี้ก็คือการผลิตผ้าทอมือกล้วยไข่ชากังลาวนะคะซึ่งเป็นโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน1กศน.อำเภอ1อาชีพเกิดเป็น นวัตกรรมใหม่ ขึ้นมา ที่ผลิตผ้าทอมือกล้วยไข่ชากังลาวนะคะ กล้วยไข่ เป็นจังหวัดกำแพงเพชรเป็นเมืองกล้วยไข่นะคะ จังหวัดกำแพงเพชรเป็นเมืองกล้วยไข่ แล้วคำขวัญของจังหวัดกำแพงเพชรก็มีกล้วยไข่หวานด้วยนะคะ ก็เลยว่า ผ้าทอมือกล้วยไข่ชากังลาวก็คือเป็นการนำเส้นใยกล้วยไข่ มาสกัดให้ได้เส้นนะคะ ให้ได้เส้นวิธีการสกัดของเส้นกล้วยไข่นะคะ โดยขณะนี้ใช้วิธีการหมักให้เน่า นะคะให้เน่าที่สุด แล้วก็เอามาซัก ซึ่งทดลองมา ครั้งแรกเป็นการขูด โดยเอากาบกล้วยที่ยังไม่สุกนะคะต้นกล้วยที่ เขาเรียกว่าตัดมาปุ๊บยังไม่ตายก็เอามาขูดทีนี้การขูดเนี่ยจะทำให้ขาดค่ะจะทำให้ขาดเร็วขึ้นก็เลยหานวัตกรรมวิธีการใหม่คิดค้นขึ้นมาเรื่อยๆจนเจอว่าการผลิตเส้นได้ เส้นใยกล้วยไข่เพื่อให้เป็นเส้นได้เพื่อมาทอผ้าเนี่ยใช้วิธีการหมักนะคะหมักให้เน่าแล้วก็เอามาซักกับน้ำซึ่งการหมักนี้เป็นการหมักเยื่อ ก็คล้ายๆกับว่าเยื่อที่อยู่ในเส้น เป็นอะไรน้ำยาไปในตัวนะคะเป็นน้ำยาไปในตัวทำให้เส้นนั้น ไม่ขาดง่ายและก็เป็นมันเงา นะคะตามธรรมชาตินะคะเมื่อได้เส้นใยกล้วยไข่ มาแล้วมาทอเป็นเส้นผ้านะคะเราก็จะได้ผ้าที่ออกมานะคะขึ้นทอ ซึ่งการทอผ้าเนี่ย การทอผ้านะคะ จะใช้เส้นได้ เส้นกล้วยไข่เส้นไหมเส้นกล้วยไข่ที่ได้มาเนี่ย เอามาทำเป็นเส้นยืนเอาเป็นเส้นพุ่งนะคะส่วนเส้นยืนเนี่ยจะเป็นเส้นไหมนะคะอันนี้ที่ทำอยู่นะคะเส้นยืนเนี่ยจะเป็นเส้นไหมส่วนเส้น ได้พุ่งเนี่ย จะเป็นเส้นใยกล้วยไข่ซึ่งใยกล้วยไข่เนี่ยเมื่อได้เส้นมาอย่างนี้แล้วนะคะก็เอาไปย้อมเพื่อให้ได้เกิดสีต่างๆแล้วแต่ตามความต้องการนะคะแต่ เราคิดขึ้นมาว่าสีที่จะใช้อยู่3สีเท่านั้นนะคะเพื่อให้จังหวัดกำแพงเพชรเป็นอัตลักษณ์ ธงประจำของจังหวัดกำแพงเพชรมีอยู่3สีถ้าทุกท่านได้ เคยเห็นนะคะ3สีมีสีเขียวใบไม้ซึ่งแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะความอุดมสมบูรณ์มีพืชธัญญาหารที่อุดมสมบูรณ์ส่วนสี เหลืองนั่นก็คือเมือง ศาสนาเมืองกลุ่มพระเครื่องศาสนาต่างๆซึ่งเป็นสีเหลืองส่วนสีแดงนั้นก็คือเมืองคนแกร่งคนกล้าหาญนะคะเมื่อเอาสีสามสีนี้มารวมกัน เพื่อที่จะมาผสมเป็นเนื้อผ้านะคะแล้วทอออกมาให้เกิดเป็น ลายน้ำไหลเขาเรียกลายน้ำไหลทอไปทอมาโดยไม่ต้องมีลวดลายการทอลายน้ำไหล ทอไปทอมาโดยไม่ต้องมีลวดลาย ก็จะ เห็น เป็น ผ้า ลักษณะนี้นะคะ ลายน้ำไหลนะคะทีนี้ เราก็มีการคิดขึ้นมาว่าการที่จะเป็นได้ผ้าซึ่งจะถือว่าเป็นอัตลักษณ์ของเมืองกำแพงเพชรนะคะ ทีนี้อัตลักษณ์ของเมืองกำแพงเพชรถ้าทุกคนนำผ้ากล้วยไข่ชากังลาวไปตัด ใส่ ถ้าไม่ได้ขึ้นดิ้นด้วยชนเผ่า เขาเรียกดิ้นชนเพราะว่าจังหวัดกำแพงเพชรมีหลากหลายชนเผ่าเข้ามาอยู่ อพยพมาอยู่แสดงว่าเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำเป็นเมืองอุดมสมบูรณ์อพยพจากต่างจังหวัดเข้ามาจังหวัดสุรินทร์จังหวัดศรีสะเกษอุบลหรือต่างจังหวัดอื่นๆเข้ามานะคะ ก็เป็นชนเผ่าต่างๆซึ่งการ อันนี้ ก็เลยใช้การปักดิ้นด้วยชนเผ่าในจังหวัดสุรินทร์ดิฉันเป็นคนจังหวัดสุรินทร์นะคะชนเผ่าในจังหวัดสุรินทร์มีภาษาหลายภาษาภาษากุยภาษาเขมรภาษาอะไรซึ่งสมัยแต่ก่อนนะคะ ชาวบ้านบรรพบุรุษ ปัก เขาเรียกว่าปักเย็บผ้าโดยใช้มือในการเย็บนะคะใช้มือในการเย็บ ก็เลยว่า ถ้าจะขึ้นผ้า ถ้าจะได้ผ้านี้มาเป็นผ้ากล้วยไข่ชากังลาวนะคะก็ต้องปักดิ้นด้วยชนเผ่าซึ่งสัญลักษณ์ตัวนี้นะคะแสดงให้เห็นว่าตัวลายแนวตั้งตรงเนี้ยค่ะคือฐานถ้าเราเห็นตราสัญลักษณ์ของจังหวัดกำแพงเพชรเห็นไหมคะเคยเห็นตราสัญลักษณ์ของจังหวัดกำแพงเพชรมีฐานแล้วในตัวตรานั้นจะมีตัวกำแพงเห็นไหมคะ ตัวกำแพงจะก็คือตัวสีแดงที่ปัก นะคะเป็นตัวกำแพงแล้วตาตัวที่เป็นสีขาวหรือเขาเรียกว่าแสดงสัญลักษณ์บวกมันก็คือตราสัญลักษณ์ที่อยู่ในจังหวัดในตราของจังหวัดกำแพงเพชรตัวนั้นนะคะก็เลยคิดว่าเอาตราตัวนั้นมาเป็นตัว ขึ้น ปักดิ้นด้วยชนเผ่านะคะก็จะแสดงให้เห็นว่าผ้าทอมือกล้วยไข่ชากังลาวจะแสดงให้เห็นถึงอัตลักษณ์ของเมืองกำแพงเพชรที่แท้จริงนะคะซึ่งดิฉันเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษาอยู่ที่กศน.อำเภอขานุวรลักษบุรีก็ได้นำประชาชนชาวบ้านที่อยู่ในเขตพื้นที่เพื่อ ต้องการให้ประชาชนในพื้นที่มีรายได้สร้างรายได้มีรายได้นะคะก็เลยนำ อาชีพ1กศน.อำเภอ1อาชีพและอาชีพอื่นๆที่อยากจะให้ประชาชนมีรายได้ก็ สร้าง ขึ้นมานะคะ ก็สามารถที่จะ ก่อให้เกิดรายได้ของประชาชนได้ ดิฉันขอเป็นส่วนหนึ่งของคนกำแพงเพชรและขอเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการ การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอขานุวรลักษบุรีจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ซึ่งถือว่าท่านไม่ใช่คนจังหวัดกำแพงเพชรแต่สามารถอธิบาย อะไรหลายๆอย่างของจังหวัดกำแพงเพชรได้นะผมก็เพิ่งทราบนะครับกำแพงเพชรมีธงสีนี่สีนี่สีนี่ นะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากเลยนะครับก็ทำให้ท่านอธิบายถึงกระบวนการถักทอผ้าเลยทำให้ผมนึกถึงคนสมัยก่อนนะครับเพราะจริงๆแล้วก็ กล้วยไอ้เปลือกกล้วยไอ้ กาบกล้วยเนี่ยมันก็เคยเป็นครั้งหนึ่งเคยเป็นเครื่องนุ่งห่มของคนยุคแรกๆอะไรเงี้ยเอามาปกปิดร่างกายบางส่วนนะครับก็ผ่านการวิวัฒนาการมาหลายครั้งโอ้ฟังแล้วน่าตื่นเต้นถ้ามีโอกาสผมจะขอไปเยี่ยมชม process นะครับ <laughs> เพราะว่าผมรู้จักกับเพื่อนๆที่อยู่ประเทศญี่ปุ่นเขาสนใจพวกงานฝีมือมากกว่านะ
มาถึงคุณพันธิพาเนาะ คุณพันธิพานี่เจอกันโดยบังเอิญฮะ
แต่เคยคุยโทรศัพท์
คือโทรศัพท์คุยกัน คือวันนั้นเนี่ยผมไปเป็นผู้ทรงคุณวุฒิของกศน เขาเป็นคนเสนอเรื่องอาจารย์ผอ.ก็เสนอเรื่องผ้ากล้วยไข่ของเขา เรื่องผ้ากล้วยไข่เพื่อจะให้เป็นผ้าประจำจังหวัด ผู้ว่าสนใจ เรื่องนี้ ก็ซักถามมาที่ผมในฐานะผู้ทรงคุณวุฒิทางวัฒนธรรมด้วย ว่าผมยังไม่เห็นเลย แต่ผมจะต้องไปดูแล้วมาบอกผู้ว่า ว่าเป็นยังไง ก็นัดกันว่า ผมจะไปดูวันศุกร์นี้ช่วงบ่าย ไม่รู้ว่าผีอะไรมันดลใจเทวดาดลใจให้เธอมาวันนี้ ผมก็จำหน้าเธอก็ไม่ได้ตอนประชุมกันครั้งแรกเมื่อวานนี้ประชุมที่จังหวัด ภรรยาผู้ว่าเป็นประธานเรื่องคัดเลือกผ้าที่เป็นอัตลักษณ์ของกำแพงเพชรผมยังพูดถึงผ้าชิ้นนี้ว่าอย่าเพิ่งตัดสิน ผมขออนุญาตไปดูเรื่องนี้ก่อน ว่า เป็นยังไงจะเป็นผ้าประจำจังหวัดได้ไหม แล้ววันนี้ฮะบังเอิญอย่างยิ่งเนี่ย ผมไม่เคยเห็นหน้าคุยกันนัดโทรศัพท์ว่าผมจะไปหานะวันศุกร์นะผมบรรยายที่สรุปบาทเสร็จผมก็จะเข้าไปหาที่กศน.ปรากฏว่าวันนี้มาได้อย่างนี่ฟ้า ลิขิตให้เรามาเจอกันอ่ะ มันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากๆเมื่อกี้ผมพยายามถามว่าอ้าวก็แนะนำตัวเอาคุยกันที่โทรศัพท์จำได้ป่ะผมว่าจำได้ อาจารย์มงคลแนะนำให้มาสโมสรแห่งนี้ตอนนี้เวลาผมไปบรรยายที่ไหนผมไม่แนะนำใครเลยนะฮะเรื่องมาสโมสร ผิดหวัง เพราะมาค่ะมาแน่ๆค่ะรับรองค่ะ เจอกันนะคะคืนนี้ไม่มาหรอก เลยเลิกแนะนำ รู้เราแนะนำทาง Facebook เอา ปรบมือท่านนะครับเยี่ยมมาก ท่าน present เก่งสามารถรายงานตัวได้ชัดเจนนำเรื่องนำราวได้อย่างดีนะฮะถ้าประสบความสำเร็จนะฮะมันก็จะประสบความสำเร็จว่าเป็นผ้าประจำจังหวัดของเรา แต่ตอนนี้ผมเสนอไปว่าให้ทำการแข่งขัน ประกวดออกแบบ ว่าอัตลักษณ์บ้านเราเป็นยังไง แบบควรจะเป็นยังไง เราจะตั้งคณะกรรมการตัดสินแล้วถึงจะให้ลงมือทำ คนตัดสินได้ให้รางวัล 10,000 บาทสำหรับคนที่ออกแบบได้ ดังนั้นก็ลองออกแบบมาดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไง เราไม่ หัวใครวะฮะมีคนที่จะหัวหลายคน
ไม่มีเส้นไม่มีเส้นเลย
ว่า หมายความว่าจะให้ทำอย่างโน้นอย่างนี้ผมบอกไม่ได้หรอกครับต้องโปร่งใส มันต้องชัดเจนและต้องเป็นผ้าที่ดีที่สุด ซึ่งจะเป็นอัตลักษณ์ของบ้านเราไม่ใช่ พวกมากลางไป ก็โอเคตามนั้นนะฮะก็เลยตั้งกรรมการแล้วเรียบร้อยอันนี้ก็ถือว่า จะไปได้อาจจะไปได้แต่ จะเป็นยังไงยังไม่รู้เนาะ มันยังแข็งๆอยู่ ใส่จะคลายตัวป่ะ
ก็มีซับใน
เบาดีใช่ไหมเนี่ยมีคนเชียร์สองคน ชื่นชมท่านนะฮะ วันนี้ท่านมาปั๊บนี่ท่านสามารถบรรยายได้เลยเนี่ยแสดงพูดมาหลายหนแล้ววันนั้นพูดในที่ประชุมกศนก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ผมยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะวันนี้เลยเข้าใจมากขึ้น เผลอพรุ่งนี้ไม่ต้องไปก็ได้
ไปไป
สมมติจะเชิญเราไปประชุม วันนี้ทางปปชเอามาอีกอาจารย์ถ้าตอนเช้าไม่ว่างไปตอนบ่ายก็ได้ นัดทางกศนไปแล้ว ต้องไปดูภาพของเขาไปดูขั้นตอนวิธีการนะอันนี้ก็ถือว่าเรารู้จักกันโดยอัตโนมัตินะฮะฟ้าลิขิตนะครับ